ในคลิปคลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำนะครับ ไม่ต้องทำตามก็ได้นะฮะ สวัสดีครับพบกับผมแอร์นะครับ กับช่อง Airno FPV นะครับ ในวันนี้จะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาฝึกบินเดินทางกันนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ว่าควร ฝึกยังไงนะครับ มีเทคนิคอะไรบ้างนะครับ สามารถนำไปปรับใช้นะครับในตัว Simulator ได้นะครับ แต่วันนี้ผมจะบินลำจริงนะครับ เป็นลำห้านิ้วนะครับ ลำห้านิ้วดิจิตอลนะครับ ใช้กับตัวแว่น ดี เจ ไอ ครับ ใช้กับแว่นตัวนี้ ในการฝึกบินเดินทางนะครับ เดี๋ยวขอแนะนำก่อน การฝึกบินเดินทางนะครับ ถ้าเป็นสายถ่ายวิวนะครับ ถ่ายวิวสวยๆ ถ่าย cinewhoop นะครับ สาย cinewhoop ก็ฝึกแค่บินเดินทางครับ แค่นี้ก็ จบเลยนะครับ สามารถรับงานถ่ายวิวสวยๆได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ สถานที่นะครับสำหรับฝึกบินนะครับ แนะนำเป็นสถานที่ ส่วนตัวนะครับ หรือว่าจะเป็นพื้นที่ที่ไม่ใช่แหล่งชุมชนนะครับ เพราะว่า อาจ ก่อให้เกิดอันตรายนะครับ ต่อ ร่างกายผู้อื่นนะครับ หรือร่างกายตัวเองนะครับ หรือ อาคารบ้านเรือนนะครับ อันตรายต่อร่างกายและทรัพย์สินนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบินใน location ข้างหลังนะครับ บรรยากาศก็ครึ้มๆนะครับ วันนี้ แสงก็น้อยนะครับ แต่พอได้อยู่นะครับวันนี้ ก็พอจะถ่ายทำคลิปได้อยู่ ฝนจะตกยังไงไม่รู้ อ่า เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มต้นก็รัดแบตให้แน่นนะครับตัวรัดแบต เผื่อมันจะไปหลุดกลางอากาศนะครับ แล้วก็อย่าพึ่งนะครับ อย่าพึ่งไปเสียบแบตนะครับ อ่า เบื้องต้นเลยก็ให้เปิดรีโมทนะครับ ผมก็เปิดรีโมทเรียบร้อยนะครับ อ่า โอเค ทุกอย่างเรียบร้อย อ่า สมมติว่าผมจะนั่งเล่นตรงนี้ใช่ไหม เห็นละ แล้วก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เอาลำของท่านนะครับ ไว้ไกลๆเลยก็ได้ครับ ไม่ต้องมาใกล้นะครับ อ่า ผมจะวางตรงนี้ละ ลำนี้มันเคยมี จี พี เอส นะครับ แต่ว่าบินกับพี่ แอรี่ปีที่แล้ว จี พี เอส หายครับ แต่ลำไม่หาย อ่า ต่อไปนะครับก็เสียบลำได้เลย ดูที่รีโมทนะครับว่า เราเช็คสวิตช์ทุกตัวก่อนนะครับ ก่อนเสียบลำนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันเลย วางไกลๆนะครับ ไม่ต้องวางใกล้นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าบางทีลำเราอาจเกิดอะไรปัญหาอะไรขึ้นสักอย่างนะครับ มันอาจจะดีดใส่เราก็ได้นะครับ อันตรายวางไกลๆเลย อ่า เราจะ take off กันนะครับ ขั้นตอน take off นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ ลด stick ให้สุดนะครับ ปรับโหมดที่จะเล่นในคลิปนี้ผมจะบินเป็นโหมด Acro หมดเลยนะครับ ไม่มี Angel นะครับ แล้วก็ arm นะครับ เริ่มกันเลย arm อ่าใบพัดเริ่มหมุนนะฮะแล้วก็บินได้เลย เร่งคันเร่งมานิดนึงนะครับลำลอยแล้วก็บังคับไปได้เลย อ่า ประมาณนี้นะครับ กระตุกทีนึงก็ได้ครับ อ่า ให้ลำลอย อ่า ก็มีแค่นี้ครับ การออกตัว เทคนิคต่อไปนะครับ ก็จะเป็นบินรักษาระดับนะครับ ระดับสูงต่ำนะครับ คือยังไงอ่ะ คือรักษาระดับนะครับ ไม่ให้มันกระโดดเหมือนกบอะครับ เราไม่ต้องบินสูงนะครับ เพราะว่าเราจะไม่เห็นพื้นดินนะครับ เพราะว่าเราจะบินรักษาระดับใช่ไหม ห่างพื้นนะครับ ประมาณนี้นะ เป็นการฝึกควบคุมคันเร่งไปด้วยนะครับ นะครับ ถ้ารักษาไม่ดีมันก็จะโดดโดดโดดนะครับ โดดแบบนี้นะครับ มุมกล้องที่ผมใช้จะอยู่ประมาณ ยี่สิบ องศานะครับ คือลมเล่นใหม่ก็แนะนำให้เล่นอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ นะครับ เป็นสาย freestyle ครับผม ไม่ใช่มาสาย racing นะครับ ถ้าสาย racing ก็มุมกล้องก็สูงกว่านี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเลี้ยวนะครับ อ่า ฝึกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ เป็นเลขแปดก็ได้นะครับ ถ้าจะบินนะครับ ค่อยๆเลี้ยวนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ต้องรีบโยก stick นะครับ ค่อยๆโยกนะครับ เนี่ยนะฮะ จะคืน stick ก็ค่อยๆคืนนะครับ ก็จะมีสองแบบนะครับ การเลี้ยวก็จะมีแบบการใช้ทั้งโลและยอนะครับ หรือว่าจะเป็นการเลี้ยวแบบยอเยอะๆแบบนี้นะครับ แต่วงมันก็จะกว้างหน่อย แต่ก็ได้นะครับ อยู่ที่สถานการณ์นะครับว่าต้องการภาพออกมามุมไหนนะครับ เห็นนะครับ ยอเยอะก็จะมุมกว้างๆแบบนี้บินนะครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาให้คล่องนะครับ ให้ชำนาญนะครับ บางตำราบอกบินฝึกเป็นวงกลม อ่า ก็ได้นะครับ ก็เลี้ยวไปวงกลมไปนะครับ อ่า ทั้งวงกลมซ้ายนะครับ วงกลมขวา การฝึกเลี้ยวไปในตัวนะครับ นี่นะครับ ต่อไปเป็นการควบคุมความเร็ว อ่า ทำยังไงล่ะทีนี้ เริ่มต้นตรงนี้แล้วกัน คุมความเร็วนะครับ ก็จะเป็นก้มหน้าลำนะครับ แล้วก็เร่งนะครับ นะครับ ก็จะมีความเร็วสูงมากนะครับ ผมเร่งความเร็วได้ไม่ยากครับ แต่ตอนลดความเร็วนะครับ จะทำไงเนี่ย มันไม่มีเบรกเหมือนรถนะครับ เหมือนรถยนต์ เหมือนรถมอเตอร์ไซค์ครับ การลดความเร็วของ FPV ครับ จะทำยังไงทีนี้ เร่งความเร็วมาใช่ไหม ให้แหงนลำนะครับ แนวระนาบนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะไหลลดความเร็วไปเหมือนเรือครับ อ่ะเห็นลองใหม่ เร่งมาใช่ไหม จะลดความเร็วแล้วนี่ครับแหงนนะครับมุมกล้องก็จะขึ้นนี่ครับ แล้วก็เลี้ยงความเร็วนิดนึงนะครับ อ่าความเร็วมันก็จะหยุดนะครับ เป็นเบรก จะชนแล้ว แล้วก็เบรกนะครับอ่าเห็นไหม พอได้ไหม ไม่ยากนะฮะ แล้วตอนจะจอดนะครับก็ต้องใช้นะครับการเบรกการควบคุมความเร็วนะครับ เร่งความเร็ว เบรก อ่าก็ปล่อยไหลนะครับ เหมือนเรือนะครับ อ่า จะมีประมาณนี้ ขั้นตอนต่อไป เราจะ ลงจอดทำยังไงล่ะลงจอดทีนี้ เราจะมา landing กันนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับการจะลงจอด ไม่ต้องมาจอดใกล้ตัวเรานะครับ ไปลงจอดไกลๆที่ไหนก็ได้ครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ การลงจอดครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลงที่ต้นนี้ หาวัตถุอะไรสักอย่างนะครับเป็น ตัวกะนะครับความสูงนะครับ อ่าเราควบคุมคันเร่งมาใช่ไหม เห็นโคนต้นไหมครับ ผมก็จะค่อยๆลดความเร็วนะครับอ่าใกล้โคนใกล้ดินแล้วอ่า disarm เลยนะครับ แค่นี้ครับการลงจอดนะครับ disarm ไปเลยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใกล้พื้นดินแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเอาอีกรอบนะ เออผมลืมตอนถ้า disarm แล้ว กล้องมันไม่บันทึกนะครับ ถ้าไม่ disarm มันจะเด้งไหม อ่าเห็นโคนต้นนะครับกะนะครับ ก็มีในแค่นี้ครับลงจอด อ่า แล้วก็ disarm แค่นี้ครับ นะ อีกรอบนึง disarm แล้วภาพไม่บันทึก ก็จะมีประมาณนี้ครับการลงจอด ไม่ต้องจอดใกล้นะครับจอดไกลๆนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ บางทีอาจมีคนอื่นอยู่ด้วยนะครับ อ่า จอดตรงนี้ ถ้าจอดใกล้ๆตัวเราก็ดูขานะครับดูขาเรา อ่าแค่นี้ครับอ๋อแล้วก็อีกอย่างนึงครับสำหรับสถานการณ์นะครับเช่นว่า เราเบรกไม่ทัน เราจะทำยังไงดีล่ะทีนี้ เอาต้นไหนดีเดี๋ยวจะเป็นตัวอย่างให้นะครับ สมมุติว่าเราเบรกไม่ทันใช่ไหม เราบินบินมาเงี้ยโอ้ยลดความเร็วแล้วเบรกไม่ทันทำยังไงดีแล้วก็เร่งนะครับข้ามไปเลยเห็นไหม ง่ายครับเพราะว่า ถ้าบิน ใน location ที่ว่าท้องฟ้าเปิดกว้างนะครับ แล้วก็เร่งข้ามมันไปเลยครับ เบรกไม่ทันเนี่ยเอ้ยจะชนแล้วทำยังไงก็เร่งบินข้ามไปนะครับ นี่นะฮะ ก็ไม่ยากใช่ไหมครับ ง่ายมากในการหลบต้นไม้ โอ้ย เนี่ยครับบินข้ามมันไป ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือ เบรกไม่ทันจริงๆเลี้ยวไม่ทันก็บินข้ามไปนะครับ เพราะเราคือโดรนนะครับ เนี่ย ท้องฟ้าเป็นของเรา โย อีกอย่างหนึ่งนะครับอย่าไปยึดติดกับเสียงมอเตอร์นะครับเอาภาพที่เราเห็นในแว่นเป็นตัวหลักนะครับเพราะว่าบางทีเราบินไกลเงี้ยเราเร่งเงี้ยกว่าเสียงจะมานะครับเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเร่งไม่ขึ้นนะเพราะว่าเสียงมันตามมาช้านะครับเสียงนี้ก็ฟังเฉพาะที่มันเป็นเสียงผิดปกตินะครับเสียงใบพัดแปลกๆใบพัดไปคูดกับสายอะไรประมาณนี้นะครับ จากที่ลงจอดนะครับเราก็เก็บลำถอดแบตนะครับ เห็นไหม ถอดแบตแค่นี้เรียบร้อยครับ สนุกไหมครับอ่าถ้าสนุก ฝึกบินกันต่อนะครับอ่าเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปคลิปนี้ฮะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็มาพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าเราจะมาฝึกอะไรกันต่อเดี๋ยวขอติดตามชมกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ